เรามาอัปเดตราคาทองกันนะครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันพุธที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูกันนะครับว่าราคาทองวันนี้จะมีการขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ไปติดตามกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันพุธที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา โดยราคาทองวันนี้ปรับลดลงไปจากเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าปรับลดลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อเลยครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก บาท แปดสิบแปด สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท เรามาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท มาตามที่ราคาทอง หนึ่ง สลึงกันบ้าง ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันแปดสิบแปด บาท มาดูที่ราคาทอง สอง สลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มาดูที่ราคาทอง หนึ่ง บาท ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท และมาปิดท้ายที่ราคาทอง สอง บาท ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสามพันสองร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงร้านทองแต่ละร้านจะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากัน บางร้านอาจจะคิดเท่ากับ ห้าร้อย มากกว่า น้อยกว่าก็เป็นไปได้นะครับ ก่อนอื่นที่จะทำการซื้อขายทองจากร้านนั้นๆนะครับ แนะนำว่าเราต้องสอบถามทางร้านว่าค่ากำเนิดทางร้านคิดเท่าไหร่ เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นที่เราจะไปทำการซื้อขายทองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ